สบายดี น้องตองเลนตาค่ะ มีหลายเรื่องที่ตองก็บ่เคยฮู้จนได้มาเรียน FoodSci ธรรมศาสตร์นี่แหละค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลดีๆ เพื่อให้เฮาได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเฮาเองและก็คนที่เฮาฮักค่ะ อย่างที่เฮาได้ฮู้นะคะว่าไขมันมีทั้งตัวที่ดีชื่อว่า เอช ดี แอล และตัวที่บ่ดีชื่อว่า แอล ดี แอล เฮาก็ควรสิมาเลือกอาหารที่มีตัวไขมันดีสูงๆ แทนไขมันที่บ่ดีกันนะคะ น้องตองสิมาบอกว่ามีอาหารอีหยังมั่งที่มีไขมันดีสูงค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือน้ำมันค่ะ น้ำมันที่มีไขมันดีสูงก็คือน้ำมันมะกอก แต่ว่าอันนี้แนะนำให้ใช้กับสลัดผักนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันมะกอกนั้นทานความร้อนสิเฮ็ดให้กลายเป็นไขมันบ่ดีคือกันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินเมนูผัดหรือเมนูทอดก็ควรสิเลือกเป็นน้ำมันดอกคำฝอย น้ำมันคาโนลา และก็น้ำมันดอกทานตะวันค่ะ อย่างที่สองอัลมอนด์และก็เมล็ดถั่วค่ะ นอกจากสิมีไขมันที่ดีหลายแล้ว ยังมีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็เป็นพรีไบโอติก เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ให้กับเรานำค่ะ อย่างที่สามอะโวคาโดค่ะ ตัวนี้นอกจากที่มีกรดไขมันดีแล้ว ยังมีวิตามินกว่า ยี่สิบ ชนิดอีกค่ะ อย่าลืมไปหากินกันนะ อย่างที่สี่ค่ะก็เป็นไขมันจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะ อย่างเช่นปลาแซลมอน ปลาดอลลี่เป็นต้นค่ะ และทางที่ดีที่สุดนะคะ ในการลดไขมันที่บ่ดีก็คือออกกำลังกายค่ะ อย่างน้อย สามสิบ นาทีก็ยังดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ตัวช่วยดีๆก็เป็น บี บี พาจากน้องตองได้ค่ะ มื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย